เด็กผู้หญิงจงใจใช้เข็มโลหะเจาะต้นขาของตัวเอง สร้างภาพหลอกลวงว่ามีประจำเดือนและเลือดไหลไม่หยุด แล้วรีบวิ่งไปหาแม่ ยกกระโปรงขึ้นบอกว่าเหมือนมีประจำเดือน แม่เห็นดังนั้นจึงรีบดึงเธอเข้าห้องเพื่อจัดการ โดยไม่รู้ว่าเด็กผู้หญิงทำแบบนี้เพื่อเบี่ยงเบนแม่ หลังจากที่ทั้งแม่และลูกสาวเข้าไปในห้อง เด็กผู้หญิงรีบร้องไห้พูดว่า เจ้าของฟาร์มที่เชิญครอบครัวพวกเขามาเยี่ยม แท้จริงแล้วเป็นฆาตกรโรคจิต แม่ได้ยินแล้วก็ตกใจมาก เธอถามลูกสาวว่าทำไมถึงพูดแบบนี้ ที่แท้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อครู่นี้เอง ลูกชายเป็นใบ้ของเจ้าของฟาร์มชื่อแจ็ค พาเด็กผู้หญิงไปที่โกดังของบ้านเขา แล้วก็เปิดอัลบั้มรูปที่หนาออก บนนั้นมีรูปถ่ายของเจ้าของฟาร์มกับคู่รัก ขณะที่เด็กผู้หญิงรู้สึกสงสัย แจ็คชี้ไปที่รูปของเขาเองทันที แล้วชี้ไปที่คู่รักในรูปถ่ายอีกคู่หนึ่ง เมื่อเห็นว่าเด็กผู้หญิงยังคงไม่เข้าใจ แจ็คอ้าปากกว้าง แล้วทำท่าตัดด้วยมือ หลังจากเห็นว่ารูปก่อนหน้าของแจ็คมีลิ้น เด็กผู้หญิงถึงได้เข้าใจ ปรากฏว่า พ่อแม่ของแจ็คไม่ใช่เจ้าของฟาร์ม พ่อแม่ของเขาถูกฆ่าโดยเจ้าของฟาร์มนานแล้ว เพื่อไม่ให้แจ็คเปิดเผยความลับ จึงได้ตัดลิ้นของเขาออก แล้วเลี้ยงเขาเป็นลูกชาย จากนั้นแจ็คหยิบอัลบั้มรูปว่างเปล่าขึ้นมา วางรูปถ่ายกลุ่มครอบครัวของเจ้าของฟาร์มที่เพิ่งถูกถ่ายไว้ด้านบน แอนนี่ที่เห็นถึงตรงนี้ก็รู้สึกตื่นตระหนกอย่างมาก เพราะนั่นหมายความว่าครอบครัวของพวกเขาเป็นเป้าหมายถัดไปของเจ้าของฟาร์ม เพื่อที่จะบอกข่าวที่น่าตกใจนี้แก่พ่อแม่ของเธอ แอนนี่รีบใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพไว้ จากนั้นทิ่มต้นขาเพื่อล่อแม่เข้าสู่ห้อง บอกแม่ว่าเจ้าของฟาร์มเป็นฆาตกรโรคจิต แม่ที่รู้เรื่องนี้ถึงกับตกใจอย่างมาก มองเห็นสามียังคุยเล่นกับเจ้าของฟาร์มอยู่ข้างนอก แม่ปลอบลูกสาวว่าอย่าให้เจ้าของฟาร์มรู้เรื่องนี้ แล้วทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ พาสามีเข้ามาในบ้านอย่างใจเย็น บอกทุกอย่างให้สามีฟัง จากนั้นผู้หญิงรีบหยิบมีดไว้ป้องกันตัว จากนั้นอ้างว่าลูกสาวไม่สบาย บอกเท็จว่าจะพาลูกไปโรงพยาบาลเพื่อหลบออกไป แต่สิ่งที่แปลกก็คือ ตอนนั้นเจ้าของฟาร์มกลับไม่เข้ามาขัดขวาง แต่กลับเผยรอยยิ้มที่แปลกประหลาด และก็ไม่น่าแปลกใจเมื่อพวกเขาเดินออกไป พบว่ารถยนต์ของพวกเขาถูกเจาะยางแล้ว แต่เพื่อที่จะหนีออกจากที่นี่ สามีภรรยาจึงต้องทำเป็นเหมือนไม่รู้ เตรียมตัวขับรถออกไป ไม่คาดคิดว่าเจ้าของฟาร์มจะเดินเข้ามาทันที พี่ชายยางรถคุณทำไมไม่มีลม แสดงว่าเขาสามารถช่วยสามีภรรยาซ่อมยางได้ เพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามจับได้ สามีภรรยาจึงต้องอยู่ให้เจ้าของฟาร์มปะยาง โชคดีที่ในระหว่างการซ่อม พวกเขาไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ ยางก็ถูกซ่อมอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ครอบครัวกำลังจะออกไป เจ้าของฟาร์มตั้งใจมากอดผู้ชาย จากนั้นต่อมา เจ้าของฟาร์มก็กอดภรรยาของเขาและเริ่มจูบ แม้ว่าแม่ของแอนนี่จะไม่เต็มใจอย่างยิ่ง แต่เห็นสามีส่ายหัวไม่ให้เผยความจริง เธอจึงต้องข่มใจกลืนลมหายใจ ขณะที่ครอบครัวกำลังเตรียมจะออกไป แอนนี่กระซิบบอกแจ็คว่าจะกลับมาช่วยเขาอย่างแน่นอน จากนั้นเจ้าของฟาร์มก็ได้เปิดประตูฟาร์ม แต่อยู่ๆหลังจากที่พวกเขาสตาร์ทรถยนต์ ก็เกิดเห็นฉากที่น่ากลัวขึ้น พ่อหยุดรถเร็ว เกิดอะไรขึ้น พวกเขาผลักแจ็คลงไปในแม่น้ำ ครอบครัวหนึ่งเพิ่งสตาร์ทรถ ก็พบว่าเด็กชายคนหนึ่งถูกพ่อแม่ผลักลงไปในแม่น้ำ เห็นเด็กชายพยายามดิ้นรนในน้ำ แต่พ่อแม่กลับยิ้มอย่างประหลาด ชายคนนั้นตกใจรีบจอดรถไปช่วยเด็กชาย ผู้หญิงรีบปีนขึ้นไปที่ห้องคนขับ คิดจะขับรถออกจากฟาร์ม แต่คาดไม่ถึงว่าฟาร์มเมอร์ใช้รีโมทคอนโทรลล็อกประตูฟาร์มแน่นมาก เมื่อชายคนนั้นช่วยเด็กชายขึ้นมาแล้ว ภรรยาและลูกสาว ถูกฟาร์เมอร์แสนวิปลาสควบคุมตัวไว้แล้ว ต่อมาฟาร์เมอร์บังคับพวกเขาทันทีโดยไม่พูดอะไร ให้ถอนเงินทั้งหมดในบัญชีธนาคาร โอนไปยังบัญชีของเขาเอง หลังจากนั้นบอกให้พวกเขาส่งข้อความถึงเพื่อนและครอบครัว บอกว่ากำลังเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อว่าเวลาพวกเขาตายลงจะไม่มีใครรู้ ขณะที่ครอบครัวนั้นหวาดกลัวจนตัวสั่น ฟาร์เมอร์หยิบขวดยาสงบประสาทขึ้นมา ก็คิดว่าจะฉีดยาให้แอนนี่ เมื่อเห็นเหตุการณ์นี้ แม่ของแอนนี่ทนไม่ไหวในทันที ควักมีดที่ซ่อนอยู่ในเสื้อออกมา แล้วกรีดหน้าเจ้าของฟาร์ม ต่อมาก็รีบแย่งปืนจากภรรยาเจ้าของฟาร์ม สุดท้าย เธอรีบนำครอบครัวหนีออกจากห้อง เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาหนี สุดท้ายก็ล็อกประตูหน้าแน่นหนา แต่ขณะที่ครอบครัวของพวกเขากำลังจะขับรถออกไป พี่ชายของเจ้าของฟาร์มซึ่งมีหนวดใหญ่กลับมาถึงทันที เนื่องจากฝ่ายตรงข้ามมีอาวุธ ผู้ชายจึงต้องถอยรถกลับไป เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรม พวกเขารีบหนีเข้าไปในห้อง แล้วปิดประตูหน้าต่างแน่นหนา ตั้งใจจะรอโอกาสแล้วหนีออกไป แต่มีหนวดใหญ่ไม่ได้มาหาพวกเขาทันที แต่ปล่อยเจ้าของฟาร์มออกมาจากห้องก่อน ปรากฏว่าพวกเขาต้องการจะกับครอบครัวของแอนนี่เล่นเกมแมวกับหนู ทันใดนั้นครอบครัวของแอนนี่ก็เริ่มหาอาวุธในห้อง จากนั้นซ่อนเด็กสองคนในตู้ บอกเด็กๆว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในภายหลัง อย่าออกมา ใครจะรู้ว่า ในขณะนี้ชายหนวดดกก็เอาบันไดมาแล้ว ค่อยๆปีนขึ้นไปบนชั้น ตั้งใจว่าจะเข้าไปในห้องของพวกเขาจากห้องใต้หลังคา ไม่นานทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงมาจากชั้นบน ชายเห็นดังนั้นก็หยิบค้อนขึ้นมาดูว่ามีอะไร เหลือเพียงภรรยาคอยรับมือลงมาชั้นล่าง แต่ไม่คาดคิดว่าณเวลานี้ เจ้าของฟาร์มงัดประตูหน้าบ้านแล้วเดินเข้ามา หลังจากได้ยินเสียงดังมาจากห้องหนึ่ง เจ้าของฟาร์มก็คิดจะดันประตูเปิด แต่ไม่คาดคิดว่าผู้หญิงคนหนึ่งได้กั้นประตูแน่นหนาแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น เจ้าของฟาร์มก็ยิ่งอยากเข้าไป ด้วยวิธีนี้ ทั้งสองคนก็เริ่มการต่อสู้ที่ประตู ผู้หญิงใช้ร่างกายของเธอแน่นหนาดันประตูห้องไว้ เพราะด้านนอกมีฆาตกรโรคจิตที่โหดร้ายสุดๆ แต่พลังของเธอไม่สามารถต้านทานกับโรคจิตได้เลย เห็นได้ชัดว่าฝ่ายตรงข้ามกำลังจะบุกเข้ามา ผู้หญิงรีบคว้าส้อมและแทงเขา ในชั่วพริบตานั้นก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เขาหยิบปืนออกมายิงไปหลายครั้ง เพื่อเอาชีวิตรอด ผู้หญิงจึงต้องหาเส้นทางหลบหนี และในตอนนั้นภรรยาของโรคจิตก็รีบเข้ามา ขณะที่ทั้งสองกำลังเตรียมจะลงโทษผู้หญิงอยู่ แต่กลับได้ยินเสียงไอจากชั้นบนอย่างกระทันหัน ที่แท้เป็นเพราะเด็กสองคนที่ซ่อนอยู่ในตู้ทนไม่ไหว จากนั้นทั้งสองรีบขึ้นไปชั้นบนเพื่อตามหาเด็ก เมื่อยืนยันว่าเสียงไอดังมาจากในตู้ โรคจิตเดินเข้าไปอย่างช้าๆ แต่เมื่อเขาเปิดตู้ขึ้น กลับถูกผู้หญิงฉีดสารเคมีใส่หน้าอย่างกระทันหัน หลังจากนั้นผู้หญิงก็รีบนำเด็กๆหนีไป ในขณะเดียวกัน สามีของผู้หญิงก็ได้ต่อสู้กับคนหนวดเฟิ้ม ขณะที่สามีกำลังจะถูกกดกับกระจกโดยคนหนวดเฟิ้ม ผู้หญิงปรากฏตัวทันเวลา ใช้ค้อนจัดการคนหนวดเฟิ้มลงได้ จึงช่วยชีวิตสามีได้อย่างหวุดหวิด ขณะนี้นายฟาร์มผู้วิกลจริตก็ร้องออกมาดังเพราะยาฆ่าแมลงเข้าตา ทำได้แค่ล้างตาในห้องน้ำตลอดเวลา ในช่วงเวลานี้ ครอบครัวรีบวิ่งไปยังหลังคาบ้าน หวังใช้บันไดที่คนหนวดเฟิ้มใช้หนีออกจากบ้าน แต่พอพวกเขาปีนออกมา ก็ถูกภรรยาของนายฟาร์มพบเข้า ดีที่ผู้หญิงหยิบอิฐขึ้นมา และใช้มันฟาดอีกฝ่ายลงไป ถึงแม้พวกเขาจะรอดพ้นอันตรายได้อย่างฉิวเฉียด แต่บันไดกลับถูกเตะไปที่ด้านข้าง เห็นชัดเจนว่าแบบนี้ไม่ใช่ทางแก้ไข ผู้ชายจึงต้องกระโดดลงไปชั้นล่าง จากนั้นก็ทนความเจ็บอย่างหนัก ยกบันไดขึ้นมาได้อีกครั้ง ช่วยครอบครัวทุกคนลงมาได้ทีละคน แต่เมื่อพวกเขากำลังจะออกจากที่นี่ ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นอีกครั้ง เจ้าของฟาร์มกลับจับตัวลูกสาวแอนนี่ไป เพื่อความปลอดภัยของลูกสาว ทั้งคู่จึงต้องวางอาวุธลง จากนั้นแม่ก็ลงไปคุกเข่ากับพื้น อ้อนวอนให้เจ้าของฟาร์มไว้ชีวิตลูกสาวเธอ ไม่คาดคิดเจ้าของฟาร์มกลับบอกว่าไม่มีใครหนีได้ แล้วก็เตรียมจะยิงคน แต่ในวินาทีถัดมา แอนนี่กลับเอายาระงับประสาทแทงเข้าไปในตัวเขา เอายาระงับประสาททั้งหลอดฉีดเข้าไปในร่างกายเขา อย่างรวดเร็ว เจ้าของฟาร์มก็หมดสติไป สูญเสียความสามารถในการต่อสู้ไปโดยสิ้นเชิง ในขณะนั้นผู้ชายต้องการยิงพาเขาไป แต่สุดท้ายเขาก็ไม่กล้าทำ แต่ในขณะนั้นแจ็คกลับยกก้อนหินขึ้นอย่างกระทันหัน ทุบไปที่ปีศาจตัวนั้นอย่างบ้าคลั่ง ความจริงแล้ว เขาไม่ได้แค่ทนทุกข์จากการถูกตัดลิ้นด้วยความวิปริต แต่พ่อแม่ของเขายังถูกฆาตกรรมโดยคู่กรณี ไฟโกรธในใจของเขาได้รับการจุดติดอย่างสมบูรณ์ ตอนท้ายของเรื่อง แจ็คได้แก้แค้นให้กับพ่อแม่ด้วยตัวเอง จากนั้นติดตามครอบครัวของแอนนี่ออกจากฟาร์มที่ทำให้เขาเสียใจ ณ จุดนี้ ภาพยนตร์จบ